ชงชาเขียวมัทฉะกันวันนี้จะเป็นสูตรเพื่อสุขภาพนะคะ ช่วยลดพุงด้วยนะ ช่วยดีท็อกซ์ช่วยลดพุงด้วยนะคะ ตัวนี้ มาดูกันเลยค่ะ ใส่ชาเขียวมัทฉะลงไปหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ใช้แปรงชงชาญี่ปุ่นนะคะ ชงตีให้เข้ากันแบบนี้เลย หรือถ้าใครไม่มีนะคะ ก็อาจจะใช้ช้อนคนก็ได้เนาะ หรือว่าใช้กระบอกเล็กๆอะค่ะ เขย่าเขย่าน้ำก็ได้อะ แล้วแต่สะดวกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะชงกันแบบนี้เลย ชึบชึบชึบ แต่ถ้าใครมีแบบนี้นะคะ ตะกร้อชงชาญี่ปุ่นก็ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้จะทำให้ชา อ่า ละลายน้ำดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็จะได้เป็นฟองสีเขียวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เทใส่แก้วที่เตรียมไว้นะคะ แบบนี้เลยนะ เย็นๆสดชื่นนะคะ ใส่น้ำแข็ง ใส่เม็ดแมงลัก ใส่มะนาวลงไปนะคะ เพื่อช่วยดีท็อกซ์ลดพุงนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยนะ ใครที่เป็นสายชาเขียวมัทฉะต้องลองนะคะ ตัวนี้นะ บีบมะนาวลงไปนะคะ เพื่อกระตุ้นสาร อี จี ซี จี ในมัทฉะนะคะ ให้ดีมากยิ่งขึ้นแบบนี้เลย อ่า แบบนี้เลยนะคะ สาร อี จี ซี จี ในมัทฉะนะคะ จะช่วยในการ กระตุ้นการเผาผลาญนะคะ ลดไขมันได้นะ แล้วก็ทำให้ ชาเขียวมัทฉะจะทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะกับเมนูมัทฉะ เม็ดแมงลักมะนาวนะคะ สูตรดีท็อกซ์ของเราวันนี้นะ ใครอยากไปทำตามกันก็ไปทำตามกันได้นะจ๊ะ ชงเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะจ๊ะ